ฟิตค่ะ มันก็ไก่สดนั่นแหละ แต่ว่าเฮาอ่ะ เขาเอิ้นอีหยังถนอมอาหารเฮาเฮาแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะโอ้โหหน้าเต็มจอมาก <laughs> อัน สีผ้าเฮ็ดลาบไก่ค่ะลาบไก่สไตล์บ้านๆนะบ้านๆอีหลี นะ เอาแบบ มโนเอาว่ามันลาบไก่นั่นแหละนะฮะ พริกป่นข้าวคั่วเราก็มีแล้ว อันนี้เราก็มา หั่นไก่นะคะ บ่เห็นดอกเด้อสิเห็นหน้าข่อยเด้อบัดนี้ หั่นไก่จ้ะก็สิทำการร่วนไก่นะฮะ อิหยังกับมัน มันกับบ่ได้ใส่หยังหลายเนาะค่ะเนาะถ้าคนที่เขาขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ทำกับข้าวเก่งนะคะ <laughs> แต่สำหรับค่อยค่อยมโนเอาเด้อ ว่ามันคือลาบไก่อ่ะลืมบอกไปว่า ข้าวเหนียวก็แช่ไว้แล้วนะ บักอย่างหลายนึงข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวบ่หนึ่งนะคะเพราะว่าหวดน้ำใหม่ไปแล้ว <laughs> เคยมีหวดอยู่ หวดใหม่หมอใหม่นะฮะ บัดนี้ก็เลย เพื่อนๆเขาก็เลยแนะนำมานะคะเพื่อนหญิงก็เลยแนะนำมาว่า เออ มันสามารถอบในไมโครเวฟได้ นะ ประมาณ สี่ห้า นาที นี่นะคะแล้วเราก็จะสับไก่นะคะอกไก่ที่เรามีอยู่นะคะ เมนู <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันคือทุลักทุเลแท้ นะ สับนะคะสับไก่นะคะแล้วแต่มักนะคะผู้ใดมักชิ้นหน่อยชิ้นใหญ่นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะสไตล์นะตามสไตล์นะ ทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของเด้อจ้าเด้อ งดมาม่าปลากระป๋องนะฮะ จากนี้เราก็เฮาสิกะ สิเอาไปร่วนเนาะค่ะ กะว่าเฮาพอใจแล้วใน ในเอ่อ อกไก่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะจากนั้นเด้อค่ะเฮาก็สิเอาไก่ที่เฮาสับนะคะ มารวนนะคะมารวนนะ เอาบ่เบิดนะคะเพราะว่ามันมีสองอกนะฮะ ใส่ลงไปเลยค่ะร่วน ว่า ผีบ้าเข้าครัวนะฮะ ร่วนไก่เด้อค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับเดี๋ยวค่อยหนึ่งนะคะ บ่ เฮ็ดไปเอ่อ อกครึ่งนะคะ เพราะว่าย่านกินบ่เบิดค่ะเพราะว่า บ่อยากเก็บไว้เนาะเว้าอีหลีซะ เราก็จะมารวนนะคะรวน รวนไก่รวนไก่ค่ะ รวนไก่นี่หนูก็สิใส่อันซุปก่อนลงไป เสี้ยวหนึ่งนะคะเสี้ยวหนึ่ง ใช้คำว่าเสี้ยวหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อให้เพิ่นมีรสชาตินะ รสชาติไม่ตายตัวนะคะที่รัก ทุกคนค่ะรสชาติไม่มีการตายตัวนะ อีหลาก็ใส่ ใส่เอ่อซุปก่อนลงไปนะคะซุปก่อนนิดนึงนะนิดนึงลงไปแล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อเวลาปรุงเฮามันสิได้แซ่บเบิดแซ่บว่าซั่น บ่ต้องพึ่งผงนัวนะค่ะ เนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมในขั้นตอนของอ่า มีแค่นี้นะคะ ต้นหอมต้นหอม ใบสะระแหน่แล้วก็ หอมแดงนะคะ ส่วนข้าวคั่วอิหยังเนี่ยเฮาเตรียมไปแล้ว เฮามีแล้วนะคะอันนี้เฮาก็ เตรียมเครื่องไว้เนาะใส่คำว่าเตรียมเครื่องไว้นะคะพร้อมเตรียมพร้อมไว้อะไรอย่างเงี้ยเออ เนาะค่ะเนาะ งดมาม่าปลากระป๋องเด้อจ้ะเพราะว่า สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ หนูจะไม่ หนูจะไม่อันนี้เยอะเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เนื้อไก่มันจะแข็งนะคะเอาหน่อยๆ เขาเอิ้นอหย่างพอสะดุ้งนะคะ นี่ พอสะดุ้งนะคะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้เขาเย็นเด้อค่ะประมาณนี้เด้อค่ะ ประมาณนี้ล่ะ มันนี่ก็พักไว้เขาเย็นนะคะเดี๋ยวซิมเลยเด้อ อืม มา ใส่น้อยๆ น่ะกะสิมีน้ำตะล่อมตะล่อมนะฮะ น้ำออกจากไก่เนาะค่ะ หนูสิบ่ สิบ่ล้วนนานนะฮะ